มนุษย์มนุษย์แกรู้ไหม แมวอะไรที่ห้ามขับรถ
ฮะ แล้วแมวอะไรอ่ะ
ก็แมวเล้าเมาแล้วไง ทำ
ฮักหวาน Home Cafe คาเฟ่แบบบ้านๆที่คุณก็ทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำชาเขียวคาราเมล
สูตรเจด้วยนะ
เริ่มต้นเราจะมาชงชาเขียวกันก่อนครับ ก็เตรียมน้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับ ในส่วนของชาเขียวเราก็จะใช้ชาตรามือซองสีเขียวแบบนี้ครับ ก็จะเป็นสูตรที่ใช้สำหรับชงชาเขียวนมครับ เราก็ตักผงใบชามาเลยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็วันนี้เราจะใช้ที่ตีฟองนมในการชงครับ เพราะว่ามันสะดวกดีครับ พอชงได้ที่ปั๊บ เดี๋ยวเราก็จะมากรองกากใบชาเขียวออกครับ ก็เทน้ำชาของเราเนี่ยลงไปในถุงกรองชาแบบนี้ครับ แล้วก็บีบน้ำชาออกมาให้หมดครับ เราก็จะใช้น้ำเชื่อม ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ จะใส่มากหรือน้อยเนี่ยก็ปรับตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยครับ หรือว่าจะไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ทานหวาน เพราะว่าเราจะใช้นมถั่วเหลือง ในนมถั่วเหลืองเนี่ยก็จะมีน้ำตาลอยู่บ้างแล้วครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะใช้นมถั่วเหลืองยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เลือกเป็นรสชาติ original อะครับ เราก็จะใช้นมถั่วเหลืองสูตรเจ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับ ก็เทลงไปในแก้วเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง จากนั้นก็เทชาเขียวของเราลงไปครับ เราก็จะใช้คาราเมลบราวน์ชูการ์อันนี้ครับ ก็เป็นแบบสำเร็จรูปครับ อันนี้เราก็ไปซื้อมาจากแมคโครครับ มันก็จะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็สีสันของเครื่องดื่มของเราครับ แต่ก็อย่าใส่มากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะหวานไปครับรสชาติของชาเขียวคาราเมลแก้วนี้ก็จะมีรสหวาน หอมกลิ่นชาเขียวแล้วก็กลิ่นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็มีกลิ่นนมถั่วเหลืองตามมาครับ รวมๆแล้วก็กลมกล่อมดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย เราก็จะมีเมนูเครื่องดื่มดีๆมานำเสนอกับเพื่อนๆแบบนี้ครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ